ดีไม่ดีครับพี่น้อง ดีไม่ดีครับพี่น้องโอเคกันชนะเดี๋ยวเจอพิธาบ่อยๆแน่นอนขอบคุณมากครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
เยี่ยมมากยังยังยังไม่ทิ้งลายยังภาษาได้อยู่ อ้าวขอเสียงตบมือดังๆยาวๆพี่เหมาหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอาเลยครับ ต้องก่อนอื่นต้องขอเริ่มต้นด้วยการ แสดงความชื่นชมกับทีมพรรคประชาชนเชียงใหม่ครับในการจัดงานในวันนี้นะครับบรรยากาศน่ารักมากแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ รู้สึกเป็นกันเองใกล้ชิดอย่างนี้ผมชอบมากชอบมากกว่าปราศรัยอีกเพราะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่า mini town hall เนาะมันได้อยู่ใกล้ชิดประชาชนได้เดินเข้ามาหาฝั่งซ้ายพอฝั่งขวาเขาไม่ค่อยฟังเราเราก็เดินมาคุยกับฝั่งขวาบ้างไปตรงกลางบ้าง ก็อยู่บนอยู่บนรถก็ดูสสรุ่นน้องนะครับดูในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคดูสสจีนสสตีก็เลยต้องมาทำให้เด็กมันดูซะหน่อย ว่าคุณอุตส่าห์จัดเวทีขนาดนี้ไม่ต้องขึ้นหรอกเวทีมาอยู่แบบนี้จะได้ใกล้ชิดประชาชนเป็นแบบ mini town hall มันเป็นการเข้ามาพบปะประชาชนมาพูดคุยกับประชาชนเผลอๆบางทีเนี่ยประชาชนถามอะไรเนี่ยเราก็จะต้องตอบทันทีด้วยซ้ำไปไม่ได้เป็นการปราศัยที่บางทีบางคนไปลืมสมุดจดไว้ตามวัดอะไรสองร้อยนั่นนะ ทำเส้นเดินเส้นหรืออะไรพวกนี้เนี่ยไม่ต้องเพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันใกล้ชิดมันบรรยากาศแบบสบายๆพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับแล้วก็ทุกท่านที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชน วันนี้ผมขออนุญาตเข้าพื้นที่มาตามหาชัยชนะ ให้เพื่อนรักของผมคุณหมาที่หมายเลขสองครับพี่น้องครับ ที่เริ่มต้นการพูดคุยว่าวันนี้มาขอคะแนน ขอความไว้วางใจจากพี่น้องเทศบาลนครเชียงใหม่ เพราะการเลือกตั้งที่จะถึงในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนั้นมีความสำคัญ และมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งครับ ผมในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลแน่นอนเราได้สสมาเจ็ดคนคะแนนบัญชีรายชื่อถล่มทลายมีผู้มาใช้สิทธิ์ในเชียงใหม่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อันนั้นผมมั่นใจอยู่แล้วว่าถ้าเกิดประชาชนยังให้ความไว้วางใจเราอย่างตอนที่ยังเป็นพรรคก้าวไกล นายกเทศมนตรีคนต่อไปชื่อพี่เหมาแน่นอนครับพี่น้องครับ แต่ในขณะเดียวกันพอจะเห็นภาพอยู่ว่าพอเป็นเลือกตั้งระดับชาติกับเลือกตั้งแบบท้องถิ่นความสนใจมันไม่เหมือนกันนี่ลงมาก็ต้องมาช่วยกกตเขาประชาสัมพันธ์เลือกตั้งอีกเนี่ยพิธาเนี่ย ว่าสิบเอ็ดพฤษภาคูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมีเลือกตั้งกัน ตอนพอเป็นนายกอบจก็ลงมาช่วยเขาตอนนั้นแพ้แต่ก็แพ้นิดเดียวนะแต่คนมาใช้สิทธิ์อยู่แค่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ถามไปที่สสพเขตหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นเอาตบมือให้สสเราหน่อยแล้ว ถามทั้งจีนถามทั้งพลอยถามทั้งตีถามทั้งครีมบอก เลือกตั้งครั้งนี้เทศบาลนครใช่ไหม พื้นที่เท่าไหร่สี่สิบตารางกิโลเมตรเท่านั้นเหรอสี่สิบตารางกิโลเมตรงบประมาณเท่าไหร่ สองพัน กว่าล้านเกือบ สองพัน เอ้ยอย่างนี้งบอบจกับงบเทศบาลนครนี่มันเกือบเท่ากันเลยเลย แค่สี่สิบตารางกิโลเมตรโอเค แค่ภายในพื้นที่สี่สิบตารางกิโลเมตรเอาตัวเลขล่าสุดที่อบจที่เราแพ้ไปนั่นแหละคุณพันอาจที่แพ้ไปนั่นแหละเราชนะหรือเราแพ้ พี่น้องครับ ชนะขาดนะครับชนะ ห้าพัน หกพัน คะแนนนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นคราวนี้พิธาลงมาไม่ได้ขอบอกว่าให้เลือกเหมือนตอนเลือกพรรคก้าวไกลออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้ถล่มทลายเหมือนตอนเลือกก้าวไกลขอแค่เท่าตอนเลือกตั้งอบจครั้งล่าสุดเนี่ยแหละ นายกเทศมนตรีคนต่อไปชื่อเหมาแน่นอนครับพิธาฟันธงครับพี่น้อง นี่ขนาดกลับมาจากจาการ์ตาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปโคเปนเฮเกนก่อนยังต้องแวะมาเชียงใหม่ก่อน ด้วยความไม่สบายใจ เห็นอดีตเลขาธิการพรรคหัวหน้าคนต่อมาชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกเฮ้ยมันมีสมุดของอีแกดออกมา บอกว่ามีทั้งชื่อมีทั้งเบอร์โทรศัพท์มีทั้งที่อยู่อะไรครบ อันนี้เฮ้ยมันชัดโอ้เดดโนตใช้ได้อยู่ เอ้ยพี่คราวหน้าถ้าเกิดผู้สมัครผู้อำนวยการเลือกตั้งที่ของที่นี่เขาขาดนี่เอาพี่เลยนะ ฝีมือใช้ได้อยู่เหมือนเป็นเดดโนตโอเคต่อไปนี้เราเรียกว่าเดดโนตโอเคไหมเดดโนตบอกมา ว่าโอ้โหทำกันถึงขนาดนี้ ผมเลยชักจะไม่ค่อยมั่นใจแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะถ้าเกิดประชาชนชาวเชียงใหม่ในสี่สิบตารางกิโลเมตรแค่สี่แขวงนี้ไม่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยความเบื่อหน่ายการเมืองรู้สึกว่าเลือกไปแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อันนี้ชักน่าจะเป็นห่วง แต่ถ้าพี่น้องประชาชนช่วยกันในเจ็ดวันที่เหลือนี้ช่วยกันบอกกันไปเรื่อยๆทุกแขวงบอกมาเฮ้ยเรามีสิทธิ์เลือกตั้งในการเลือกตั้งเทศบาลนครครั้งนี้นะงบประมาณตั้ง สองพัน กว่าล้านไม่น้อยไปกันออกมาให้แค่ใช้สิทธิ์ไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังชนะเลยนะครับพี่น้องแต่จะให้เป็นผลดีกับประชาธิปไตยขอมันเท่าที่ลำพูนเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับที่นี่ ถ้าเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่าสี่สิบตารางกิโลเมตรนี่คนอยู่ประมาณแสนกว่าก็ต้องมาใช้แสงใช้เสียงกันประมาณ เจ็ดหมื่น กว่านะ คราวที่แล้วอบจได้ สองหมื่นสามพัน นายกคนเก่าได้แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะเอาบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้คือโอกาสครั้งสำคัญงบประมาณมากพอสมควรและเป็นโอกาสที่เราจะปักธง กลางเชียงใหม่เลยนะครับพี่น้อง ผมเข้าใจดีคราวที่แล้วมันวันเสาร์ ผมก็งงอยู่ว่าวันเสาร์บางคนเขาต้องทำงานตามแรงงานตามโรงงานทำไมไปจัดการเลือกตั้งวันเสาร์คราวนี้วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง แถมเป็นวันอาทิตย์ที่หยุดยาวอีกเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเชียงใหม่คนที่อยู่ในพื้นที่นครทำบุญการวันวิสาขบูชาเสร็จอย่าเพิ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับพี่น้องครับ คนเชียงใหม่ที่อยู่ข้างนอก คราวนี้กลับมาในพื้นที่สี่แขวงนะเพราะมาทำบุญกับที่ครอบครัวมากันนั้นขอบคุณมากที่ชูสองนิ้วอยู่ข้างหลังครับขอตบมือได้ให้คุณป้าข้างหลังหน่อยแล้ว คราวนี้วางแผนกันตั้งแต่เนิ่นๆกลับมาทำบุญกับครอบครัวตั้งแต่วันวิสาแล้วอยู่เชียงใหม่ยาวไปยาวไปไปเลือก วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภากาหมายเลข กาหมายเลข กาหมายเลข ไอ้ผมเนี่ย ตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่ใกล้ที่นี่ ไอตอนที่หัวหน้าเท้งนายก เอ ไอ ของผมเนี่ยใครไปเรียกเขาสึงตึงเนี่ย ต้องต้องเปลี่ยนใหม่ภาษาเหนือวลคำว่าต้องเป็นณัฐพงษ์เน็ตขนาดได้ไหมพี่น้อง ก็นามสกุลมันยังเลืองปัญญาวุฒิจะไปเรียกมันปัญญาอ่อนได้ยังไง เขาคนนี้นะตอนผมเป็นสสใหม่ๆเวลางบประมาณมามันสามล้านล้านนะครับแม่เขาให้มาเป็นหนังสือสองหมื่นกว่าหน้าเขาแทบจะคนเดียวเปลี่ยนเป็นอินเทอร์เน็ตทั้งหมด ทำให้เราสามารถที่จะค้นหาจากระบบคอมพิวเตอร์ได้ว่าตกลงไอ้ค่าม่านค่าพม่านมันเท่าไหร่ค่างบก่อสร้างอ่ะมันเท่าไหร่มีคอร์รัปชันไหมเขานี่คือระดับ เอ ไอ เลยแต่ก่อนผมก็เรียกเขาว่าณัฐพงษ์หัวหน้า เอ ไอ อยู่ดีๆไปเรียกเขาสึงตึง สึงตึงไม่ใช่สึงตึงตึงตึง คราวนี้ผมก็เลยต้องบอกไปทางข้างนอกว่าภาษาเหนือวลคำได้คำว่าเน็ตขนาดถูกไหมครับพี่น้อง ต้องเรียกว่าณต่อไปนี้ต้องเรียกว่าณัฐพงษ์เน็ตขนาดแล้ว ไอ้ผมตามดูอยู่ที่จาการ์ตา ลงมาถึงที่นี่ปุ๊บพี่น้องสื่อมวลชนก็ถามเลยว่าได้ตามดูไหมว่าสองพรรคเขาทะเลาะอะไรกันผมบอกไม่มีน้ำหนักพอให้ผมเสียสมาธิหรอก ไม่มีน้ำหนักอะไรที่จะให้โต้หรอกมีอยู่แค่เรื่องนั้นแหละผมว่าคำเหนือมันมีอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านั้นเยอะเน็ตขนาดเนี่ยแหละณัฐพงษ์เน็ตขนาดต่อไปนี้เอาให้เต็มอินเทอร์เน็ตไปเลย แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งผมเสียดายเขาอุตส่าห์ทำนโยบายมาตั้งเยอะแยะพี่น้องเห็นไหมว่าสี่แขวงเนี่ยเขาคิดลึกซึ้งขนาดไหนเอางี้ผมเขาถามผมว่ามีผู้สมัครคนไหนให้มากกว่าคนนี้เวลาเขาคิดนี่เขาไม่ได้คิดเป็นเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเขาคิดมาไปเลยว่าแขวงแต่ละแขวงเนี่ยนโยบายจะเป็นอะไรแขวงนครพิงค์จะเป็นต้นแบบแขวงคล่องตัวนะครับเขาจะทำให้แม่น้ำปิงเนี่ยเป็นเรือโดยสารสาธารณะพี่น้องเห็นไหมครับนี่เห็นไหมมาบนเวทีแบบนี้มันเห็นชัดโอ้ขอโทษเขานอกจากเขาจัดเวทีดีเขายังแจกโบชัวโควิดแล้วเอาตบมือให้ทีมทีมประชาชนเชียงใหม่หน่อยแล้วอาดู คือผมไม่รู้ว่าอีกสี่เบอร์เขาเป็นยังไงผมก็ได้ฟังเขาดีเบตมาบ้างแต่ที่นี่ไม่ใช่ความผิดผมนะมันลมเอง แต่ที่นี่นี่เขาคิดมาไปเลยว่าแขวงนครพิงค์จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางสาธารณะนำร่องเรือโดยสารสาธารณะแม่น้ำปิง แขวงศรีวิชัยเขาบอกอันนี้ฝุ่นเยอะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียงสีเขียว corridor แก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า สีชมพูเป็นแขวงเมงรายตรงนี้เป็นปลายน้ำจะทำเรื่องเกี่ยวกับบริหารจัดการน้ำในการที่จะทำให้ปลายน้ำไม่ต้องรับมลพิษของต้นน้ำมาตัวสีเหลืองแขวงกาวิละเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับการยกระดับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ไอ้ผมเห็นอันนี้ที่ผมทึ่งเลยเพราะว่าเดินทางอยู่ต่างประเทศเยอะๆอยู่บอสตันบ้างไปจาการ์ตาบ้างเดี๋ยวจะไปที่โคเปนเฮเกนโคเปนเฮเกนนี่มีเขาเรียกว่า Dementia Village Dementia แปลว่าสมองเสื่อม Village แปลว่าหมู่บ้านเขาสร้างทั้งหมู่บ้านดูแลผู้สูงอายุที่สมองเสื่อมเขาเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสที่นี่ที่กาวิละนี่เขาก็จะทำ พอไปเมืองอย่างเนเธอร์แลนด์เขาบอกว่าน้ำท่วมเขาเรียกว่าเมืองฟองน้ำ Sponge City นี่ก็จะทำกับสีกับสีชมพูนี่ไง ที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมซ้ำซากในยี่สิบชุมชนนี่ไงก็คือแขวงเมงรายก็จะทำเป็นเหมือนกับว่าเมืองฟองน้ำเหมือนอย่างที่ต่างประเทศก็ทำไง ตอนนี้นี่สิ่งที่เวลาบริหารจัดการเมืองไปที่ไหน ที่เขากังวลใจกันมากที่สุดคือความร้อนในเมือง คนที่บ้านเป็นพี่น้องแรงงานเพิ่งผ่านไปหนึ่งหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมารู้ใช่ไหมครับคนที่เขาไม่มีแอร์อยู่นี่เขานอนได้กันตอนตีสามนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากแล้วนอนในสังกะสีกว่าอุณหภูมิมันจะลดลงจนกระทั่งพอที่จะนอนหลับนอนได้ก่อนที่จะไปไซต์ก่อสร้างวันต่อมานี่ตีสองตีสามกันเยอะมากเลยทั่วโลกนะที่นี่ก็จะเป็นก็นี่ไงครับ Green Corridor ที่ศรีวิชัยที่เขาอยากจะทำผมอ่านแล้วผมเลยรู้สึกทึ่งว่าคนที่สามารถทำนโยบายที่จะเป็นนายกเทศมนตรีแล้วมีนโยบายทั้งเมืองด้วยและลงในระดับแขวงเนี่ย ผมยังไม่เห็นในคนอื่นนะครับ คนที่มีความแตกต่างของพี่เหมาอันนี้คือการลงรายละเอียดชัดเจนเป็นระดับแขวงน่าเสียดายตอนที่มีปราศรัยใหญ่กันแทบจะไม่มีเรื่องนี้ออกเลยช่วยกันนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนายกเหมาคนนี้ คราวหน้าคุณจะทำอะไรพรรคเราเน้นที่ อุดมการณ์ในการทำงานบริหารให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ต้องมาถามเราหรอกว่าคราวที่แล้ว คนคนหนึ่งบอกว่าหาเสียงในพรรคสีส้มพอได้เป็นสจแล้วก็ย้ายพรรคถามกลับไปเหอะว่าพรรคมันมีอุดมการณ์ในการดูดพรรคคนอื่นด้วยเหรอ ต้องตั้งคำถามกลับนะครับถามคนที่เขาย้ายไปถามพรรคที่ดูตกลงพรรคคุณมีนโยบายในการทำฟาร์มงูเห่าเหมือนพรรคอื่นที่คุณเคยด่าใช่ไหม แน่นอนว่าเราไม่ได้ปฏิเสธการตรวจสอบเราต้องรับผิดชอบ แน่นอนว่าเราต้องรับผิดชอบสทของเราในการทำครั้งนี้พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบถามเขาตั้งแต่ก่อนนี้ ก่อนจนถึงวันอาทิตย์ว่าคุณจะย้ายพรรคหรือเปล่า ว่าคุณยังจะซื่อตรงกับประชาชนหรือเปล่าว่าคุณกินแรงเพื่อนหรือเปล่าหาเสียงด้วยพรรคสีส้มพอถึงเวลาแล้วไปเปลี่ยนสีพอตัวเองได้ตำแหน่ง แต่คนที่จะต้องโดนถามไม่แพ้กันก็คือคนที่ดูดออกไปเนี่ยตกลงพรรคคุณมีนโยบายในการดูดงูเห่าอย่างนี้ใช่ไหม ประชาชนเขาจะได้รู้ ไปถามสจคนที่เขาย้ายไปว่าคราวหน้านี่คุณจะทำแบบนี้คุณจะทำแบบนี้คุณจะหักหลังคนเชียงใหม่แบบนี้ใช่ไหม ครั้งหน้าจะได้เอาให้สูญพันธุ์ไม่เลือกคราวที่แล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอ เดี๋ยวปีเจ็ดศูนย์นี่ตั้งกระทะสับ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 แล้วผัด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 เลย ประชาชนเขาลงโทษคุณแน่นอน สำหรับของพวกเราไม่มีอะไรที่จะต้องติดค้างกันออกไปทุกครั้งเราทำเพื่อประชาชนและตั้งขึ้นมาก่อนว่าจะทำอะไรเพื่อประเทศสำคัญมากกว่าว่าเป็นใครที่ไหนพรรคอะไรเพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องห่วงครับขอให้วันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้เข้าคูหากันอย่างพร้อมหน้าถ้าพี่น้องประชาชนมาได้เท่ากับแค่ตอนเลือกตั้งอบจไม่ต้องถึงก้าวไกลแต่จะให้ดีเอาให้ถึงก้าวไกลนายกเทศมนตรีคนต่อไปของท่านชื่อพี่เหมาหมายเลขสองนะครับตบมือดังๆให้หน่อยครับ ไม่เอาแล้วนะทูตท่องเที่ยวขอเป็นคนเอานโยบายดีๆทั่วโลกมามอบให้พี่เหมาอย่างนั้นดีกว่าอย่างนั้นดีไหมพี่พี่น้อง ดีไม่ดีครับพี่น้อง ดีไม่ดีครับพี่น้องโอเคกันชนะเดี๋ยวเจอพิธาบ่อยๆแน่นอนขอบคุณมากครับ